มาค่ะเพื่อนๆ สวัสดีกับยายแมว in Finland อีกครั้งนะคะ กับเมนูง่ายๆค่ะเพื่อนๆดู วันนี้ยายแมวผัดมันฝรั่ง ต้นหอมหัวใหญ่ ซอยหอมหัวใหญ่ผัดกับเนยนะคะ แล้วก็ผัดลงไปกับ makkara ที่นี่เรียกว่า makkara บ้านเราก็ฮอทดอกเนาะ บ้านเราใช้นั่นดีกว่าเนาะ ไอของอะไรเงี้ยหอมอร่อยอะ เบคอนนี่ของอะไรวะ ของยี่ห้ออะไรนะ ลัคกี้ บีลัคกี้จะอร่อย ชื่อมันเป็นเหมือนผัดง่ายๆนะคะ แต่มันอร่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ผัดมันฝรั่ง ต้มมันฝรั่งก่อนนะ ก่อนจะผัดก็ต้มมันฝรั่งให้สุกก่อนนะคะ ค้างคืนได้ยิ่งดี ยายแมวจะใส่ชีส แมวก็จะโรยชีส ให้เพื่อนๆดูว่ามันอร่อย มันอร่อยเกินสามโลกเวลาหิว <laughs> เวลาไม่หิวก็เป็นอาหารเด็กๆ <laughs> ให้เพื่อนทำนะ มีมันฝรั่งต้มแล้วก็เอามาหั่นชิ้นๆ จากนั้นก็ผัดหอมหัวใหญ่ ผัดเนี่ยไส้กรอกนะคะ เข้ากันดีแล้ว หอมหัวใหญ่สลบแล้ว เหลืองอร่ามแล้ว เราก็ลงมันฝรั่งลงไป เติมเกลือ เติมผงรสดี ตอกไข่ ตอกไข่ลงไปเหมือนใส่ผัดไทยเลยเนาะ นี่แหละเพื่อนๆเนี่ย หน้าตาออกมาก็จะอร่อยมากเด้อเพื่อนๆเด้อ ติดตามยายแมวแล้วขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลย เพื่อนๆที่น่ารักทั้งหลายเข้ามาชมยายแมว in Finland ขอบพระคุณมากค่ะ Kissacat ยายแมว in Finland Kissacat อันนี้ยายแมวจะผัดรวมไปก่อนแล้วเดี๋ยวยายแมวถึงจะใส่โรยหน้าเหมือนพิซซ่าอีกทีหนึ่ง นี่ยายแมวจะทำผัดก่อน จะทำลงไปอย่างนี้ก่อนนะคะ จากนั้นยายแมวถึงจะมาไว้ตรงหน้าอีกทีหนึ่งเนาะ ให้มันน้ำตาลก่อนเนาะ ก็ทิ้งไว้สักพักให้มันฝรั่งเราออกเหลืองก่อน ยายแมวต้มไม่ค่อยเละเท่าไหร่เด้อ วันนี้ยายแมวต้มมันฝรั่งไม่เละเท่าไหร่ เมนูง่ายๆอร่อยสามโลกค่ะ นะคะ ทำลองดูนะคะเพื่อนๆ ต้มมันฝรั่งให้สุกก่อนนะ นี่ยายแมวต้มมันฝรั่งให้สุกอย่างนี้ไว้ก่อน นี่ยายแมวต้มไว้เมื่อเช้า ผ่านไป 2-3 ชั่วโมงหมดธุระแล้วก็มาผัด เหมือนเราทำข้าวผัดอะเนาะ ข้าวผัดก็ต้องให้มันข้าวเย็นก่อนเนาะ คล้ายกันแหละเพื่อนเนาะ คล้ายกันเลยค่ะ นี่เห็นไหม ชีสเริ่มเหนียวแล้วเพื่อนๆดูจ้ะ น่ากินเจนแกเอ้ย นี่ ลองดูนะ สามอย่างสี่อย่างเองดูจ้ะ หอมหัวใหญ่ มันฝรั่งต้มแล้ว ฮอทดอก ชีส ใส่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ไข่ เกลือ ผงปรุงรสเท่านั้นแหละค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมยายแมว ขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ Moi moi บ๊ายบาย